สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ เราเข้าป่าค่ะวันนี้ เจอสตรอเบอรี่ค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะกำลังออกลูกเลยค่ะ เรารอเขาสุกกันเดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยลูกกำลังเล็กๆเลยค่ะ ก็วันนี้เราก็เลิกทำ โอ ที เราก็ขอไปดูป่าหน่อยค่ะ เพราะว่าเราเห็นเห็ดมันออกแล้วนะคะ ข้างทางนะคะ แค่รอฝนนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ชมป่าสตรอเบอรี่ไปก่อนนะคะ มันจะอยู่แถวๆข้างทางหมดเลยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะนี่ค่ะเส้นทาง อันนี้ก็เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ เราเจอเห็ดค่ะ เห็ดเยอะเลยค่ะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้กินได้เลยนะคะ ดอกกำลังกินเลย แล้วก็เจอเห็ดผึ้งหวานที่แก่แล้วนะ เรามาช้าไปค่ะ อันนี้นะคะ สัญญาณดีมากๆเลยค่ะเราคิดว่าถ้าฝนลงสักวันหนึ่งหนักๆนะ อาทิตย์หน้านี่เราว่าจะเก็บได้เยอะเลยค่ะ เนี่ย ทากก็เริ่มกินเลยค่ะ เพราะว่าของอร่อยนะคะ เห็ดผึ้งหวาน เราก็ไม่เด็ดนะ ดอกนี้เราให้เขากิน เราไม่แย่งเขาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะแปลกมากเลยค่ะ ปีนี้เห็ดผึ้งหวานออกก่อนเห็ดพิษนะคะ ปกติเราเห็นเห็ดพิษนะคะ ขึ้นก่อนนะคะ นี่ก็ดอกกำลังกินเลยค่ะ ลอยทากชิมไปซะแล้วค่ะ นี่ก็ใช่ นั่นก็ใช่ค่ะก่อนนี้ค่ะ ได้มาประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเส้นทางนะคะ ที่เราไปดูเห็ดนะคะ ว่าออกหรือยังนะคะ ป่าก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แดดออกรำไรค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกหนัก ทุ่งหญ้าสวยมากๆเลยค่ะ แต่ยุงเยอะมากเลยนะคะตอนนี้เตรียมมีดกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเห็ดออกแล้วนะคะ และพบกันในตอนต่อไปนะคะ เราจะเอามาให้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ